สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ของช่องสมชายชาแนลค่ะมื้อนี้มาเปิดราคาควายหน้าคอกค่ะพี่น้องค่ะ ราคาแบ่งปันนะคะ
เอ่อสวัสดีครับเมื่อนี้ไอ้สมชายฟาร์มเพิ่นมีโอกาสได้มาเปิดราคาควายควายงามเลยเนาะอ่าวเนาะ
อืมอืม
ของ
อืม
ของพ่อ
อ่าวน้อยอยู่ทั้งทั้งพี่ละครับทั้งน้องปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งไอ้ตำบลพะนาบ่เฮืออ่าว
เออ
แม่นเพิ่นว่าอยากเปิดแบ่งปัน พอคุ้มฝูงว่าซั่นควายได้จักปีละอ่าวหน่อย
ปีสองหกเดือนเนี่ย
โอ้
ตัวนี้
จับไป เป็นลูกบักไดล่ะเอา
จัก
เพิ่นเพิ่นสมเทียมอยู่บ่นี่
บ่บ่
โอ้ย ลูก ลูกบ่มีพ่อบ่
อืม
โอ้ยตะลิตวน
ผมก็
ก็สิมีอยู่หั่นล่ะแต่บ่รู้จักชื่อพ่อ
มีมีอยู่เนาะเอาเนาะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นเนาะ
จักคือ
แต่ว่าก็คิดว่ามันสายกลมแล้วครับนี่เนาะเอาเนาะ
อ่าแล้วแต่ตัวที่บอกเขาบอกว่าเป็น
อืม เออเออ
เปิดราคาแบ่งปันหลายปานใดเนาะค่ะนี่
จัดการ
เปิดไว้จักเท่าไหร่เอา
ไป
เอาเอาเอาเปิดด้วยเนี่ยมันราคาเท่าบ้านเนาะ
จังเลี้ยวตัว อืม
ให้เอาเปล่าเอาเอาอยากได้เท่าไหร่ก็เอาเปล่าเอา
เอาเอา บอกจากขโมยผม
เปิดไว้
ก็เปิดไว้เซาเจ็ดเซาแปดก็เว้าไปต่อรองได้
อืม เอาเปิดไว้จักสามสิบสองครับ
เออ สามสิบสองนะคะเนาะ
ครับครับครับบักทึก สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าเส้นครับ
อืมผู้ใด
ควายได้ปีกว่า
ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ติดต่อมาเดี๋ยวสิว่างเบอร์โทรไว้นะคะตะถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อตัวนี้
เอาเอาเพิ่นจะขายอยู่นี่ <laughs> เจ้าในห้อยกันมาสามสี่คนแล้วเพิ่นว่าแต่ว่ามันบ่ได้ราคากัน
โอ้เขาจักนะเขาจักระบาดนะมองคายข้วย
ครับครับครับ
ไปหาคนนี้เล่น
โอ้มีมีจักตัวเอาน้อยมือนี่
สองสอง
สิบสิเปิดสองนะคะเนาะ
สองตัวเนาะ เอาจับตัวที่สองเบิ่งตามที่จับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้งามงามเป็นแต่ว่าไปเลี้ยงอยู่ครับนี่เปิดไปสามหมื่นสองครับตัวนี้
อนาคตไกลอยู่เนาะนี่เนาะอนาคตไกลอยู่
ครับ สูงร้อยยี่ห้าประกันร้อยยี่ห้าครับ พอเพิ่นสายกลมแล้วครับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่สองเอามาเนี่ย
ตัวที่สองเลยค่ะตัวนี้ ราคาเปิดร้านไหนเนาะค่ะนี่ ตัวนี้เป็นตัวแม่อายุร้านใดคะนี่
อายุสี่วังสองปีกว่านี่แหละครับ
สองปีกว่า
ครับกล้วยแม่สาว
สองปีกว่าเป็นแม่สาวเนาะคะเนาะ
แม่นพร้อมผสม เอาไปก็ขึ้นเลยแหละครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเนาะ
แม่นแม่นบ่เอา
แม่น
เอาได้วัดจักเทียอยู่บ่
บ่เขาบ่ได้วัดกล้วยเขาบ่ขาย
มีแต่สิขาย
อืมพอแต่ว่ายางได้เขาขายบ่ได้กล้วย
อยากขายครับเอาคอยอยากขายแห้ง
อันนี้ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าใดเนาะค่ะ
นี่
เปิดไว้เท่าไรเอาหน่อย
จักตัวจัดการเลย
ตัวนี้ราคาต่อรองเลยครับ เปิดไว้ที่สี่หมื่นครับ
เปิดไว้ที่สี่หมื่นเนาะค่ะเนาะ
ครับไว้แม่สาว
สี่สิบคะแนนเด้อค่ะเด้อตัวนี้สี่สิบคะแนนควายแม่สาวพร้อม พร้อมผสมเลย
ล่อล่อล่อผสม มันก็ขึ้นเท่านึงแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นผุนหาพอดีดีๆว่าทันได้
อืม
โทรไปหาหมอหมอก็บ่ว่างก็เลยบ่ทันได้สมครับ
ควาย ถ้าแม่นใส่พอดีๆเนาะ
แม่นครับ
ทรงลูกดีๆนี่คือสีงามอยู่เพราะว่าข้อแม่เพิ่นงามอยู่ไหม
ยางยางโซ่เนี่ยเอา เออ จับ
อืม
ห่วยบ่แม่นเมียงมันออกบ่เอาน่ะ
แล้วลงน้ำ
บ่แม่นมันขึ้นบ่น้อบ่น้อ
ลงน้ำมันหันเนี่ย
โอ้โอ้ยเป็นตาไปเลี้ยงอยู่เนาะหน้าเขามันก็เปิดดี เปิดไว้ที่สี่หมื่นมันบ่เอา
อืม
โอ้เนาะ
โอ้ยกล้วยเลี้ยงกล้วยลามเนาะเฮ็ดได้บ่คือปล่อยเนาะกล้วยลามมันหัวกล้วยลามที่แต่มันตื่นเขาน่ะตื่นคนใหม่
อืม ประกันทุกอย่างว่าเอาหน่อย
กันประกันไม่หอดหลอด
หลอดไอ้หลอดดูดบ่หรือหลอดใด
ตัวนี้พ่อใดคะนี่
นะของห้องนะห้องห้องปลูกของห้องนะ
มีเปิดสองตัวเท่านี้บ่เอามือนี่
อืมสองตัวสองตัว
ให้ได้ขายสองตัวนี่สักก่อนเนาะ
อืม
ก็งามอยู่เด้อล่ะเอาเจ้าคือสิห้องถือแค่ฮะ
ตัวตัวละห้าหมื่นหกหมื่น
เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับควายอยู่บนนกปลาเข็งนี่แหละเด้อ
ตำบลพะนาบ่ฮึ
แม่นพะหน้าบ่าวหน่อย
อำ ตำบลพะนาอำเภอสว่างแดนดินเนี่ยเนาะค่ะเนาะ จังหวัดสกลนคร เดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมานะคะ ติดต่อโทรมาเพิ่นเปิดไว้สองโตวมื้อนี้ควายงามๆราคาเบาๆค่ะ ไอ้ไทบ้านเพิ่นขายเองนะคะ อันนี้เจ้าของเจ้าของควายเพิ่นเปิดเองเนาะค่ะเนาะ
หน้าเขางามเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปส่ำนี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าของสมชายฟาร์มนะคะ ขอบคุณค่ะ